พิชิตผู้ติดตาม100เท่าเนี่ยมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะคะนอกจาก การทำคลิปไวรัลครูนอร่าเนี่ยสร้างไวรัลคลิปนะคะ 1.5 ล้านวิวนะคะเพียงชั่วข้ามคืนเดี๋ยววันนี้ครูนอร่ามาเผยนะคะเทคนิคว่าครูทำยังไงนะคะการทำคลิปไวรัลนะคะมันจะประกอบไปด้วยจิตใจ และเทคนิค ยกตัวอย่างนะคะอย่างคลิปไวรัลของครูนอร่านะคะคุณไปดูคลิปปักหมุดของครูได้นะคะ ครูคิดแค่ว่า เฮ้ยวันนี้ฉันทำอะไรสนุกสนุกดีวะ คิดเสร็จใช่ไหมก็ไปเลื่อนดู แล้วก็เจอคลิปคลิปหนึ่ง น่าสนุกดี เอามา duet ไม่ใช่คลิปที่ครูนอร่าผลิตขึ้นมาเองนะถูกไหม เป็นคลิปที่ครูไป duet กับเขา คุณคิดดูคลิป duet เป็นล้านวิวได้ มันเป็นอะไรที่ง่ายมากเวลาคุณอัดคลิปที่คุณอัดแค่รอบเดียวนะ ไม่ต้องแบบอัดใหม่อุ้ยรอบนี้ยังไม่ค่อยดีฉันอยากทำใหม่ถ้าเมื่อไหร่คุณคิดเยอะเดี๋ยวฉันจะเพิ่มอันนี้หน่อยๆฉันเอาคำถามนี้ดีกว่าเดี๋ยวฉันจะพูดแบบนี้ดีกว่าคุณเริ่มประดิษฐ์คุณเริ่มแบบปรุงแต่งแล้วนะคะไม่ธรรมชาติแล้ว ไม่ไปค่ะนะมันไม่ถึงแน่นอนนะคะดังนั้นเมื่อไหร่คุณมีความคิดนะคะมีแรงดลใจว่าเอ้ยฉันอยากทำอันเนี้ย หรือว่าเอ้ยชอบอันเนี้ยมันน่าสนุกลองทำดู ทำเลย ครั้งเดียวผ่านจบปล่อยเลยแล้วก็ปล่อยวาง ไม่คาดหวังแค่เทคนิคแรกทางด้านจิตใจเนี่ยคือคุณได้ไปหลายข้อแล้วนะครูบอกเลย แล้วเอาไปใช้อะยังไงคุณก็เกิด ยังไงก็เกิดไม่ต้องไปรู้ทางด้านเทคนิคก็เกิด แต่ มันจะพิเศษเพิ่มขึ้นถ้าคุณรู้เทคนิคคือเบาแรงได้มากขึ้นนะ